สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูแอนนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมานำเสนอเนื้อหานะคะ ในหัวข้อเรื่องระบบย่อยอาหาร ของวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้ระบบย่อยอาหารกันเลยนะคะ ไปเลยจ้า การย่อยอาหารคืออะไรอ่ะ การย่อยอาหาร เราก็กินอาหารกันปกตินะคะ แต่นักเรียนคงสงสัยเหมือนคุณครูเนาะ ว่าผู้ใหญ่ชอบพูดว่า เนี่ย กินข้าวแล้วอย่าเพิ่งนอนนะ เดี๋ยวอาหารไม่ย่อย ย่อยอาหารคืออะไรอ่ะ กินแล้วเราอยากนอนอยากทำอะไรก็ได้นี่ ไม่เห็นจะต้องมาอะไรกับย่อยอาหารเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าการย่อยอาหารคืออะไร การย่อยอาหารนะคะก็หมายถึง การเปลี่ยนแปลงขนาดอาหารให้เล็กลงนั่นเองค่ะ แบ่งเป็น2ประเภทคือ 1. การย่อยเชิงกล เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารให้เล็กลงค่ะ โดยการบดเคี้ยวของฟัน การบีบตัวของหลอดอาหารนั่นเองค่ะ 2. ค่ะ การย่อยเชิงเคมีค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหาร โดยมีเอนไซม์ที่เป็นน้ำย่อยเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงที่สุด เพื่อที่ร่างกายนะคะ จะสามารถดูดซึมไปใช้ได้นั่นเองค่ะ แล้วอวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบย่อยอาหารมีอะไรกันบ้างคะ นักเรียนตอบคุณครูได้ไหม บางคนอาจจะนึกถึงได้แค่ปากใช่ไหม เนาะ ก็ถูกต้องนะ เพราะว่าเราใช้ปากในการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ แต่ยังมีอวัยวะอะไรอีกบ้างนั้น ไปดูต่อกันเลยจ้ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆ เหล่านี้ค่ะ 1. ลิ้นนะคะ หรือปากนั่นเองค่ะ ในปากก็จะมีลิ้นกับฟันใช่ไหมคะ เป็นอวัยวะแรกที่รับอาหารเข้ามานะคะ ต่อมาค่ะ อาหารก็จะไหลผ่านหลอดอาหารลงมานะคะ อวัยวะอันที่2แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อาหารก็จะไหลลงมาสู่กระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ และอาหารก็จะไหลต่อจากกระเพาะอาหารมาที่ลำไส้เล็กนะคะ ต่อมาค่ะ อาหารก็จะไหลต่อมาที่ลำไส้ใหญ่นะคะ และเมื่อย่อยอาหารเสร็จแล้ว กากอาหารต่างๆ ก็จะถูกขับถ่ายออกมาทางไส้ตรงหรือทวารหนักนั่นเองค่ะ คุณครูขา และทีนี้การย่อยอาหารมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะ อยากรู้ใช่ไหม ถ้าอยากรู้เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ เมื่อเราทานอาหารเข้าปากไปหนึ่งคำแรก ส่วนแรกที่จะมีการย่อยอาหารเกิดขึ้นนะคะ ก็คือปากของเรานั่นเองค่ะนักเรียน โดยในปากของเรานะคะ จะมีการย่อยอยู่ทั้งสองประเภทเลยค่ะ ก็คือมีการย่อยเชิงกล โดยการบดเคี้ยวอาหารของฟัน และการย่อยเชิงเคมี โดยในน้ำลายของเรานั้น มีเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะคะ มีชื่อว่าอะไมเลสค่ะ จะช่วยย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาล เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคี้ยวข้าว เราจะรู้สึกมีรสหวานขึ้นมานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะ อาหารเข้าปากแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ อาหารก็จะถูกเคลื่อนที่ต่อมาที่หลอดอาหาร โดยจะมีการบีบรัดอาหารลงมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในหลอดอาหารนี้จะเกิดการย่อยเชิงอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เชิงกลนั่นเองนะคะ โดยการบีบรัดอาหารลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นตอนที่เรากลืนอาหารลงมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อาหารจะถูกส่งต่อมาที่กระเพาะอาหารนะคะ โดยในกระเพาะอาหารนั้นจะเกิดการย่อยเชิงเคมีค่ะ โดยมีเอนไซม์หรือน้ำย่อยอยู่ในกระเพาะอาหารชื่อว่าเปปซิน จะมาช่วยย่อยสารอาหารประเภทโปรตีน หรือเนื้อนมไข่นั่นเองนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงค่ะ ซึ่งในกระเพาะอาหารจะเกิดการย่อยเฉพาะอาหารประเภทโปรตีนนี้ชนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อมาเมื่ออาหารผ่านกระเพาะอาหารแล้ว ก็จะไหลลงมาสู่ลำไส้เล็กนั่นเองค่ะ ในลำไส้เล็กนะคะนักเรียนจะมีการย่อยเชิงเคมีค่ะ โดยจะมีการย่อยอาหารทุกประเภทเลยนะคะ ซึ่งสารอาหารที่จะโดนย่อยนะคะ ก็จะมีคาร์โบไฮเดรตค่ะ อันได้แก่ข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ ถูกย่อยโดยเอนไซม์ชื่ออะไมเลส เช่นเดียวกับที่อยู่ในปากนะคะ เอนไซม์ชนิดที่2นะคะ สารอาหารชนิดที่2ที่จะถูกย่อยก็คือโปรตีนนั่นเองค่ะ โดยจะใช้เอนไซม์ที่มีชื่อว่าเปปซินนะคะ ในการช่วยย่อยโปรตีน และสารอาหารประเภทที่3ที่จะถูกย่อยในลำไส้เล็กก็คือไขมันค่ะ ไขมันนะคะจะถูกย่อยโดยเอนไซม์ที่มีชื่อว่าไลเปสนะคะ ซึ่งเอนไซม์ไลเปสนี้นะคะ เราได้มาจากไหน เราได้มาจากการสร้างของถุงน้ำดีในตับอ่อนนั่นเองค่ะ ถุงน้ำดีในตับอ่อนนี้นะคะ จะช่วยสร้างน้ำย่อยหรือเอนไซม์ชื่อไลเปสนะคะ มาช่วยย่อยไขมันให้เราในลำไส้เล็กนั่นเองค่ะ ซึ่งตับอ่อนจะส่งน้ำย่อยมาให้ลำไส้เล็กนะคะ กิจกรรมค่ะ คุณครูมีคำถาม 3 คำถามนะคะสำหรับการเรียนระบบย่อยอาหารนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจกันบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นมาตอบคำถามคุณครูกันเลยค่ะ คำถามข้อที่1นะคะ ระบบย่อยอาหารทำหน้าที่อะไรคะ ข้อที่2ค่ะ อวัยวะในระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้าง และข้อที่3ค่ะ ตับและตับอ่อนเกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารอย่างไรคะ เมื่อนักเรียนทราบคำตอบแล้วนะคะ นักเรียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ตอบคุณครูมาได้เลยนะคะสำหรับคาบนี้ คลิปนี้คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเนื้อหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร การย่อยอาหารรวมไปถึงอวัยวะที่ใช้ในการย่อยอาหาร ไม่มากก็น้อยนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจพอสังเขปนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณครูด้วยนะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ